เพลง ยินดีต้อนรับกลับสู่ WHEEL WORLD ถ้าคุณคือคนรักรถที่ทำให้ตลาดสะเทือนบอกเลยว่า ห้ามกระพริบตา เพราะตำนานกำลังตื่นขึ้นอีกครั้งใช้แล้ว โตโยต้ากำลังจะกลับมาและการคบคอครั้งนี้ไม่ธรรมดาหยุดเลื่อนเดี๋ยว เพราะใน สาม วินาทีต่อจากนี้คุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมหลายคนถึงบอกว่า Air โฟร์ มีคู่แข่งตัวจริงแล้วกดไลค์ถ้าคุณยังจำแมมรุ่นแรกได้และคอมเมนต์ว่า สแบ็กถ้ารถคันนี้ทำให้คุณตื่นเต้น เพราะนี่ไม่ใช่แค่ความคิดถึงแต่มันคือการนิตาเกมรถมินิวครั้งใหม่ Toyota สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การชุบชีวิตรุ่นเก่า แต่มันคือการ รับประกาศศักดาดีไซน์ทรงไข่ อัจฉริยะที่เคยเป็นกระแสถกเถียงกลับมาในเวอร์ชันใหม่ ที่ล้ำกว่าเส้นสายคงขึ้นตัวรถกว้างขึ้น และภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนหลุดมาจากอนาคตลองจินตนาการถึงรถครอบครัวที่จอดติดไฟแดงก็ยังมีคนหันมามอง และเมื่อขับเข้าโรงแรมหรืองานสำคัญ ก็ยังดูพรีเมียมนี่แหละคือ โฟร์ ไอ อี แอล ที่โตโยต้าตั้งใจสร้าง และต้องยอมรับว่าทำได้ดีจริง สิ่งที่ทำให้ เอส ที รุ่นนี้แตกต่างคือการผสมผสานระหว่างอารมณ์ และเหตุผลได้อย่างลงตัวภายนอกดูดัน แต่ลื่นไหลไฟหน้าดูแพง ตั้งแต่แรกเห็นเส้นตัวถังบอกชัดว่าเน้นอากาศพลศาสตร์ ไม่ใช่แค่สวย อย่างเดียวถ้าคุณเป็นคนที่ดูวิดีโอรถจนจบเพื่อเก็บรายละเอียดดีไซน์บอกเลยว่าช่วงต่อไปคุณจะชอบมากก้าวเข้ามาในห้องโดยสารนี่คือจุดที่ซิมแสดงตัวตนชัดที่สุดภายในโปร่งโล่งล้ำสมัย และเน้นผู้ขับขี่หน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ปุ่มน้อยลงการจัดวางฉลากวัสดุให้สัมผัสที่รู้สึกพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจนลองนึกถึงการเดินทางไกลที่ทุกคนนั่งสบาย เงียบและเชื่อมต่อกันได้ตลอดเวลาแล้ว ถามตัวเองดูว่าคุณอยากนั่งรถหรูทรงเหลี่ยม หรือรถทรงล้ำที่ขับสนุกกว่าคอมเมนต์บอกหน่อย เพราะผมอยากรู้จริงหาถ้าเรื่องสมรรถนะก็ไม่ธรรมดาเพราะนี่ใหม่ นะใช่แค่รถสวยโตโยต้ากำลังดันความประหยัด และความเลื่อนไหลอย่างจริงจังระบบไฮบริดถูก คาดว่าจะเป็นหัวใจหลักให้การขับขี่ที่เงียบประหยัด และตอบสนองดีในเมืองใครเคยขับไฮบริดแล้วรู้สึกถึงแรงดึงที่นุ่มและต่อเนื่อง จะเข้าใจทันทีว่าทำไมจุดนี้สำคัญมาก แต่จุดที่ทำให้หลายคนอึ้งจริงๆ คือกระแสที่บอกว่า เอส ที เมื่อ สองพันยี่สิบหก อาจดูทันสมัยกว่า Air โฟร์ ไม่ใช่ใหญ่กว่า ไม่ใช่หรูกว่า แต่ฉลาดกว่าเบากว่า และล้ำกว่า Air โฟร์ คือความรู้ผ่าน ขนาดแต่ เอส ที คือความรู้ผ่านดีไซน์ และนวัตกรรมและนี้ และคือเหตุผลที่บน YouTube คนพูดถึงการ กลับมาครั้งนี้ไม่หยุดถ้าคุณเห็นด้วยกดไลค์ตอนนี้เลย เพราะศึกนี้กำลังเดือดด้านความปลอดภัย และเทคโนโลยีก็เป็นอีกเหตุผลที่แฟนๆตื่นเต้นระบบช่วยขับรุ่นใหม่ กล้องและเซ็นเซอร์ที่ฉลาดขึ้น Adaptive Cruise ที่นุ่มนวลขึ้นทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อลดความเครียดในการขับนี่ไม่ใช่แค่รถครอบครัวแต่มันคือรถที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ขอถามตรงๆ คุณจะเลือก เอส ที มา สองพันยี่สิบหก แทน แอร์ โฟร์ ไหม ถ้าราคาออกมาสมเหตุสมผล หรือในใจคุณยังไม่มีใครแทนได้คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณ เพราะทุกการมีส่วนร่วม ช่วยให้ช่องนี้เติบโตและช่วยให้เราทำคอนเทนต์แรงๆได้ ห้อต่อเนื่องการนำเทียมกลับมายังเป็นสัญญาณชัดเจน จากโตโยต้าว่า ตลาดต้องการบุคลิก ไม่ใช่แค่กระจังใหญ่ หรือโครเมียมเยอะคนอยากได้รถที่มีเรื่องราวมีตัวตน ในที่มีสิ่งนั้นมาตลอดและตอนนี้มันกลับมาในเวอร์ชั่นที่แรงกว่า clean กว่า และฉลาดกว่าเดิมนี่คือเหตุผลที่แฟนเก่าตื่นเต้นและคนรุ่นใหม่ เริ่มสนใจถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แปลว่าคุณคือคนรักรถตัวจริงอย่าลืมกดติดตาม WHEEL WORLD สำหรับเรื่องรถที่เร็วดุดัน และตรงประเด็นแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนที่ยังพูดค่าดึงรุ่นเก่าอยู่เสมอ และคอมเมนต์มาว่าคุณอยากดูซุปเปอร์ทับแบบจัดเต็มใหม่เพ ราถ้าไข่อัจฉริยะกลับมาจริงสงครามมินิแวนเพิ่งเริ่มต้นเท่าแอ